พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ผู้ประทานของประทานและส่วนที่ก่อรูปขึ้นเป็นยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า วันพฤหัสบดี วงเล็บหนึ่ง พระคริสต์ในฐานะเกราะป้องกันอกแห่งความชอบธรรม ย่อมปกคลุมมโนธรรมของเราซึ่งมีอกเป็นเครื่องหมาย ในการสู้รบกับซาตาน ซึ่งเป็นผู้ฟ้องร้องของเรานั้น เราจำเป็นต้องมีมโนธรรมที่ได้รับการชำระด้วยพระโลหิต ซึ่งเป็นมโนธรรมที่ปราศจากบกพร่อง วงเล็บสอง พี่น้องเหล่านั้นได้มีชัยชนะต่อมาร เพราะพระโลหิตของพระเมษโปดก เราควรตอบคำฟ้องร้องของซาตานว่า ข้าพเจ้ามีชัยชนะต่อซาตานผู้ฟ้องร้องนั้น ไม่ใช่โดยความครบสมบูรณ์ของข้าพเจ้า กระทั่งไม่ใช่โดยมโนธรรมที่ปราศจากบกพร่องด้วย แต่โดยพระโลหิตของพระเมษโปดก ข้าพเจ้าได้ต้านทานการฟ้องร้องของมัน โดยเกราะป้องกันอกแห่งความชอบธรรม อาราบิกห้า และเอาฐานรากที่มั่นคงของกิตติคุณแห่งสันติสุขมาสวมเป็นรองเท้า วงเล็บหนึ่ง พระคริสต์ทรงกระทำให้เกิดสันติสุขเพื่อเราบนกางเขน ให้เรามีสันติสุขทั้งต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ และสันติสุขนี้ก็ได้กลายเป็นกิตติคุณของเรา กิตติคุณแห่งสันติสุขได้ถูกก่อตั้งขึ้นเป็นฐานรากที่มั่นคง เป็นความพร้อมที่สวมไว้เป็นรองเท้าของเรา วงเล็บสอง เราทำการสู้รบฝ่ายวิญญาณ โดยการยืนหยัดอยู่ในสันติสุข ถ้าสันติสุขระหว่างเรากับพระเจ้า หรือระหว่างเรากับผู้เชื่อคนอื่นๆ ได้สูญเสียไป เราก็สูญเสียจุดยืนในการสู้รบ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เฮบรายบทที่ เก้า ข้อ สิบสี่ พระโลหิตของพระคริสต์ผู้ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาอันปราศจากด่างพร้อยแก่พระเจ้า โดยพระวิญญาณที่นิรันดร์นั้นจะชำระมโนธรรมของเราให้พ้นจากการประพฤติที่ตายแล้ว เพื่อจะปรนนิบัติพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ได้มากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด เอเฟโซบทที่ หก ข้อ สิบห้า และเอาฐานรากที่มั่นคงของกิตติคุณแห่งสันติสุขมาสวมเป็นรองเท้า ถ้าเราอยากร่วมสู้รบฝ่ายวิญญาณ เราต้องมีมโนธรรมที่ปราศจากบกพร่อง คือมโนธรรมที่ไม่มีรูรั่ว ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องจัดการกับมโนธรรมของเรา เพื่อจะมีมโนธรรมอันดี ซึ่งก็คือมโนธรรมที่ปราศจากบกพร่อง นอกจากนี้เรายังต้องสวมใส่กรอบป้องกันอกแห่งความชอบธรรม เพื่อปกคลุมมโนธรรมของเราด้วย ในวิวรณ์บทที่สิบสองข้อสิบเอ็ดกล่าวว่าพี่น้องเหล่านั้นได้มีชัยชนะต่อมันเพราะพระโลหิตของพระเมษโปดก ส่วนสำคัญของการปกคลุมด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกก็คือการสวมเกราะป้องกันอกแห่งความชอบธรรม ความชอบธรรมนั้นอยู่ในพระโลหิตและการปกคลุมด้วยพระโลหิตก็คือเกราะป้องกันอก ทุกครั้งที่เราตั้งใจจะต่อสู้กับฤทธิ์อำนาจแห่งความมืดซาตานก็จะทำให้มโนธรรมของเรารับรู้ได้ไวเป็นพิเศษโดยการฟ้องร้องของมัน จริงๆแล้วความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่ความไวต่อการรับรู้ของมโนธรรมแต่เป็นผลจากการฟ้องร้องของซาตาน เราควรตอบการฟ้องร้องเช่นนั้นทันทีว่าข้าพเจ้ามีชัยชนะต่อซาตานผู้ฟ้องร้องนั้นไม่ใช่โดยความครบสมบูรณ์ของข้าพเจ้ากระทั่งไม่ใช่โดยมโนธรรมที่ปราศจากบกพร่องด้วยแต่โดยพระโลหิตของพระเมษโปดก ข้าพเจ้าได้ต้านทานการฟ้องร้องของมันโดยเกราะป้องกันอกแห่งความชอบธรรม เลือกอ่านข่าวสาร ความชอบธรรมที่ปกคลุมมโนธรรมของเราและปกป้องเราจากการฟ้องร้องของซาตานก็คือตัวของพระคริสต์เอง ในด้านประสบการณ์นั้นเราไม่อาจแยกพระโลหิตจากพระคริสต์ได้ เมื่ออยู่ภายใต้การชำระแห่งพระโลหิตของพระองค์พระองค์ก็ทรงกลายเป็นความชอบธรรมของเรา ทุกครั้งที่เราจะมีส่วนร่วมในการสู้รบฝ่ายวิญญาณเราจำเป็นต้องอธิษฐานว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดปกคลุมข้าพเจ้าไว้ด้วยตัวของพระองค์ในฐานะที่เป็นความชอบธรรมของข้าพเจ้า พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าขอซ่อนตัวอยู่ภายใต้พระโลหิตของพระองค์ ยิ่งกว่านั้นเรายังต้องพูดกับผู้ฟ้องร้องด้วยว่าเจ้าซาตานเรามีชัยชนะต่อเจ้าโดยพระโลหิตที่มีชัยชนะของพระเมษโปดกไม่ใช่โดยคุณความดีของฉันเอง เท้าของเราต้องสวมรองเท้าเพื่อจะมีที่วางเท้าที่มั่นคงและมีเรี่ยวแรงในการยืนหยัดในการสู้รบ การสวมรองเท้านี้ไม่ได้มีไว้สำหรับการเดินทางหรือการวิ่งแข่งแต่มีไว้สำหรับการสู้รบ สำนวนฐานรากที่มั่นคงของกิตติคุณแห่งสันติสุขหมายถึงการก่อตั้งของกิตติคุณแห่งสันติสุข พระคริสต์ทรงกระทำให้เกิดสันติสุขเพื่อเราบนกางเขนให้เรามีสันติสุขทั้งต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ และสันติสุขนี้ก็ได้กลายเป็นกิตติคุณของเรา กิตติคุณแห่งสันติสุขนี้ได้ถูกก่อตั้งขึ้นเป็นฐานรากที่มั่นคงเป็นความพร้อมที่สวมไว้เป็นรองเท้าของเรา สันติสุขสำหรับฐานรากที่มั่นคงนี้ก็คือพระคริสต์เช่นเดียวกัน ถ้าอยากเข้าใจแนวคิดของเปาโลในข้อนี้เราก็จำเป็นต้องมองเห็นว่ากิตติคุณในที่นี้คือกิตติคุณแห่งสันติสุข ถ้าพิจารณาตามข้อ สิบห้า ถึงข้อ สิบหก ก็จะเห็นว่าบนกางเขนนั้นพระคริสต์ทรงทำให้เกิดสันติสุขเพื่อให้ชาวต่างชาติสามารถติดต่อผู้เชื่อชาวยิวและเพื่อให้ผู้เชื่อทั้งปวงสามารถติดต่อพระเจ้าได้ สันติสุขนี้คือข่าวแห่งความยินดีเป็นข่าวดีพูดอีกอย่างก็คือกิตติคุณ ด้วยเหตุนี้ข้อสิบเจ็ดจึงกล่าวว่าพระคริสต์ทรงประกาศสันติสุขเป็นกิตติคุณ กิตติคุณแห่งสันติสุขที่กล่าวไว้ในบทที่หกข้อสิบห้าก็คือสันติสุขที่พระคริสต์ทรงกระทำสำเร็จบนกางเขนเพื่อให้ผู้เชื่อทั้งปวงได้เป็นหนึ่งกับพระเจ้าและให้ผู้เชื่อชาวต่างชาติได้เป็นหนึ่งกับผู้เชื่อชาวยิว สันติสุขนี้คือกิตติคุณของเรา สิ่งที่มาพร้อมกับสันติสุขก็คือฐานรากที่มั่นคง ซึ่งก็คือที่วางเท้าที่มั่นคงเพื่อการยืนหยัดของเรา การสู้รบฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นเหมือนการปล้ำสู้ ถ้าเท้าของเราสวมฐานรากที่มั่นคงของกิตติคุณแห่งสันติสุขเป็นรองเท้า เราจะสามารถต้านทานการโจมตีทั้งปวงของศัตรูได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็สามารถยืนหยัดและต้านทานได้ในกาลวันที่ชั่วร้าย โดยปกติแล้ว สันติสุขย่อมตรงกันข้ามกับการสู้รบ เมื่อเรามีสันติสุข เราก็ไม่รบ และเมื่อเรารบ เราก็ไม่มีสันติสุข ทว่าในที่นี้เราสู้รบด้วยสันติสุขและในสันติสุข ถ้าเราสูญเสียสันติสุขระหว่างเรากับพระเจ้า หรือระหว่างเรากับผู้เชื่อคนอื่น เราก็สูญเสียจุดยืนในการสู้รบ พระคริสต์คือสันติสุขให้เราเป็นหนึ่งกับพระเจ้า และเป็นหนึ่งกับวิสุทธิชนทั้งหลาย สันติสุขนี้คือฐานรากที่มั่นคง ซึ่งทำให้เราสามารถยืนหยัดมั่นคงเพื่อต้านทานศัตรูได้